พิธีกรสาวเผยที่มารถหรูป้ายแดงไม่นึกฝันว่าจะมีวันนี้ หนูเล็กก่อนบ่าย พิธีกรและตลกสาวเผยว่า รถใหม่ป้ายแดงคันนี้เป็นรถที่เคยฝันไว้ ตนจึงมีความตั้งใจที่จะเก็บเงินซื้อโดยคิดไว้ว่าจะใช้เวลา ห้า ปี แต่ปรากฏว่าใช้เวลาแค่หนึ่งปีก็ซื้อได้แล้วตนจึงมีความรู้สึกดีใจมากไม่คิดว่าเราจะซื้อได้ ซึ่งเงินที่เราเอามาซื้อรถคันใหม่นี้เป็นเงินจากการขายรถคันเก่า และอีกส่วนเป็นเงินที่เก็บมาด้วยน้ำพักน้ำแรงที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้โดยที่ไม่ได้เดือดร้อนใคร ไม่ใช่ว่าอยากได้อะไรแล้วเป็นหนี้ ตนเป็นคนไม่ชอบเป็นหนี้ สำหรับรถคันนี้ก็จองมา ห้า เดือนแล้วโดยเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมก่อนที่ผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออก ตนได้โทรไปถามกับเซลล์ที่ขายรถมาก่อนว่าป้ายทะเบียนรถของเราเลขอะไร